สวัสดีครับ ผมมนทน วันนี้ผมจะแนะนำการค้นหารูปภาพใน iPhone แบบง่ายๆกันนะครับ จะช่วยให้เราหารูปภาพได้ในโทรศัพท์ iPhone เริ่มจากการเข้าแอปรูปภาพนะครับ ตรงนี้นี่รูปนี้นะครับ แอปรูปภาพ การที่เราจะค้นหารูปภาพนะครับ คลิกไปที่ค้นหานะครับ นี่ ทีนี้นะครับเราจะลองค้นหาคำว่าแมวดูนะครับ นี่ เราก็จะเห็นรูปภาพแมวขึ้นมานะครับ หรือหาคำว่าทะเลนะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะขึ้น เกี่ยวกับภาพทะเลนะครับผม หรือหาคำว่าเครื่องบินดูนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นภาพ ของเครื่องบินนะครับ อ่าและสุดท้ายนะครับลองค้นหาคำว่าท้องฟ้า อ่านี่ก็จะเป็นท้องฟ้านะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีง่ายสามารถให้เรา สามารถค้นหารูปภาพได้ง่ายและเร็วขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณและทุกคนนะครับช่วยแชร์และกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม